พระเจ้าในอ,อายาศิทธ์อายาธรรมประจำวันอังคารที่22กันยายนพุทธศักราช2563นี้ขอตั้งสัจจะอธิฐานบาร,รมีคาถาเลิกหวยครั้งที่39นี้นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธนะัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโทธธัมโมสังโฆยะถาพุทโโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆะบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวลีจจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆะอูเชมิสัพเพพุทธาสพเพธ,ธรรมาสพเพสังฆาพระรัปต,ตาปัจเจก,กานังจะย่างพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐานิธรรมังอธิฐานิสังฆังอธิฐานิข้าพเจ้าในอายาสิทอายาธรรมประจำวันอังคารที่22กันยายนพุทธศักราช2563นี้ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบาร,รมีครั้งที่39นี้ขอข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระสิริยะเมตรตร ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ